ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเจ๊นงครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาตามนัดเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้ะ มื้อนี้นัดปล่อย
ครับ
ชุดสามตัว
ชุดสามตัว
จ้ะ ชุดสามตัวลับมุกดาหาร
ครับมุกดาหารเพิ่งได้มาเหรอเจ๊นง
เพิ่งได้มาจ้ะ
อื
เพิ่นให้มาเมื่อคืนนี่ล่ะ
ม ผมได้มาเมื่อคืน
เอามาเตรียมไว้ จ้ะ
ตอนแรกว่าจะมาพรุ่งเมื่อวานเนาะจะมาเนาะ
จ้ะ
ปรากฏว่ามันยังไม่ได้เลข
อืม
เมื่อวานตอนแลงแหมเพิ่นให้มา
โอ้ก็เลยต้องมาวันนี้เนาะเจ๊นงเนาะ
จ้ะ
ครับผม
สถิติเก่าจักงวดเด้อ
สถิติเก่า11งวดจ้ะ
11 งวด
อืมบัดนี้เรามาออกช่องได้จักงวด
อืม
ออกช่องประมาณห้างวดบ่ ฮอดบ่จ้ะ
ประมาณ
ประมาณ
5-6 งวดนะ
ห้าหกงวด
ได้บ่ได้อยู่เดะเนาะ
ได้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 นานอยู่นะแล้วเดินดีเนาะของเขาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
อันก็หลุดไปงวดเดียวที่มาออกช่องแล้วก็เข้าใหม่
ครับ ครับผม
จ้ะ
รอบแรกนะปล่อยไปคือชุดสองตัวล่างเนาะ
จ้ะ ชุดสองตัวละ
มีตัวใดก็แน่ตัวสองตัวล่าง
มี 36 39แล้วก็23ชุดสองตัวเอื้อยเลาให้มาก่อนมาเสี่ยงฝัน แต่ว่าอั่นเอื้อยเลาว่าเลาฝันอยู่ถามงวดนี้น่ะ
ฝันว่าจั่งใด
เลาฝันว่าคือจั่งมีผู้พาลงไปเมืองบาดาลว่าซั้น
อืม อืม
เมืองพญานาคว่าซั้น
ครับ
พาไปเบิ่งในถ้ำอยู่เมืองบาดาลว่าซั้นเลาว่า
โอ้ครับผม
จ้ะ บัดนี้น้องก็เลยถามว่า
โอ้ดีค่ะ
ฝันนี่เอื้อยได้ตัวดีบ่จั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะ ได้ตัวเด็ดตัวดีบ่ ตีเป็นตัวใดคันฝันแบบนี้ เลาว่าเอื้อยบ่ตี บ่ตีเลข เอาเลขลับมุกดาหารนำปู่เลยว่าซั้น
แสดงว่าเข้าแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ในความหมาย
แม่นจ้ะ
เนาะอืม ว่า11 งวดนี่ถือว่าเดินดีอยู่ใช่ไหมเนาะ
เดินดีอยู่
จ้ะ
โอ้
แต่กี้ก็บ่รู้จักเนาะเจ๊นงเนาะ
บ่รู้จักแหล้ว
มันดังจั่งจักนำเพิ่นเนาะ
เอา
แต่ว่าสามตัวเนี่ยต้องตัดเนาะเจ๊นงเนาะมันต้องตัดนะครับ
<laughs> จ้ะ แม่นจ้ะ ต้องตัดเลนนำ
มันจะพลาดเหมือนงวดเมื่อกี้ไม่ตัดเนาะ
จ้ะ ตัวรองก็เอาไว้โลด ตัวรองน่ะตัวรองตัวเน้น
เห็นว่า <coughs> สังเกตดูส่วนมากจะเข้าตัวรองนะ
เข้าตัวรองเข้าบนพร้อม
เนาะ อืม
เข้าเลข ส่วนมากสิมาเลขบน เลขล่างนี่น้อยงวดสิมานับได้เลย
ครับ
จ้ะ แล่นดีคือแล่นเลขบน
อืม
เลขบนบ่ต้องกลับ ก็คือกลับไว้อยู่แต่ว่ากลับไว้น้อยน้อย
ครับ
ส่วนมากสิมาตัวตรง แต่ว่าสิเป็นตัวรอง
โอ้ ก็คือว่าพี่สาวนี่ก็จะให้ตลอดให้เรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะแม่น ให้เรื่อยๆจ้ะ <laughs> คันเข้าก็สิให้เรื่อยๆ
ครับ อืม แต่บางทีก็ต้องรอนะครับแต่ว่ารอบนี้มาช้ากว่าทุกรอบเนาะสามตัวเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันจะออกแล้วไงเนาะ
ก็ จ้ะ วันที่ 12
อืม อืม
อ่ะบัดนี้
แต่ก็ถือว่า ยังทันอยู่นะครับ FC ก็ยังรอ
จ้ะ ก็เหลืออีก4มื้อ
มีคัดลอกบ่
ครับ
ออก
มื้อนั้นจดไว้จักเปอร์เซ็นต์
คัดลอกก่อนนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วนะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ ได้มาแล้วเราเพิ่นก็ว่าฝันดี
ส่วน 6898เราก็ยังเอาเหมือนเดิม อันนั้นชุดนั้นเป็นของเจ๊นงใช่ไหม
68 ค่ะตัวนั้นเป็นเลขฝัน
เลขฝันเจ๊นงเนาะเอา
แม่นจ้ะ
เขียนใส่อันเดียวกันเลยเนาะ
ชุดสามตัวเขา
เจ๊นงฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะ
เออ
น้องฝันว่าองค์ครูเพิ่นมาเจิมหัวให้
อืม
เมื่อคืนนี้น้องก็ฝันอยู่เดะแต่ว่า
อืม เอาฝันว่าไงครับฝันว่าไง
มันเป็น
ฝันว่าจั่งใด
คือสิเป็นเลขคนละโตล่ะ
ฝันว่าจั่งใดบัดนี้
ฝันรอบแรกแล้วน้องมักเนาะเป็นเลขมัก
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องฝันว่าน้องไปเที่ยวประเทศอินเดียว่าซั่น
โอ้โหไปไกลใช่
น้องไปเที่ยวอินเดียแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลี้ยงงัวว่าซั่นมันสิเป็นแม่น้ำสายบักยาวว่าซั่นในความ
อืม
ครับ
ฝันน่ะ
ค่ะ
งัวน่ะมีทั้งงัวไทยขี้แก่นทั้งงัวนมว่าซั่นในความฝันเป็นฝูงเลยได้จับแบบหลายโตเขาเจ้าก็จูงกายหน้ามาบัดนี้ปู่จันก็เลยบอกน้องว่าทันเด้อันนั้นงัวนมเพิ่นเลี้ยงไว้บีบเอานมเด้อนั่นว่าซั่น
อืม
ครับ
อันนี้งัวไทยขี้แก่นคือบ้านเฮานั่นละว่าซั่นว่า
เอาทำไมถึงเรียกว่างัวไทยขี้แก่น
น้องก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นในความฝัน
เออจั่งว่า
โอ้ในความฝัน
ในความฝัน
โอ้
เออในความฝัน
เพิ่งเคยได้ยิน
งัวไทยขี้แก่น
อืม
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่างัวไทยบ่
โอ้ย เออโอ้โอ้ในฝัน
ในฝัน
งัวไทยขี้แก่นโอ้ยเนาะ
ช็อตฟีล
ฝันฝันว่าติฝันจั่งใดเกาะค่ะ
น้องว่าฝันว่าน้องไปประเทศอินเดียไปเที่ยวอินเดีย
เออ
เออ
บัดนี้งัวละอันหลายหลายคนอินเดียจูงมาน่ะแม่เสียแบบว่า
เออ
ครับผมครับผม
เพิ่นเลี้ยงงัว อันปู่จันก็ท้วงว่างัวตัวนี้น่ะอันนี้งัวนมเด้นี่ว่าซั่นเพิ่นบีบเอานมอันเพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นบีบเอานมอันนี้งัวไทยขี้แก่นเนี่ยคือ
อืม
ครับ
จั่งอยู่แถวบ้านเฮานั่นล่ะคือ
อืม
โอ
จั่งประเทศไทย้เฮานั่นล่ะเพิ่นว่า
อ
อ่าอ่า
บัดนี้แล้วมียายผู้หญิงผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างอันตะฝั่งริมตลิ่งคนน่ะหลายเด้จ้ะ
ืม
ครับ
คนน่ะหลายพากันไปอาบน้ำเล่นน้ำแล้วก็มีงัวมีหยังน่ะแหม
อืม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ไปอันไปยายนั่นล่ะนั่งถูขาอยู่ข้างตลิ่งน่ะ
ครับ
น้องก็ไปเบิ่งเพิ่นแล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งคนอินเดียดำๆดอกเพิ่นก็ย่างมา
อ่า
มีการเพิ่นมีการอันมีอันหยังก็ล่ะมีการอันบริการแหมจ้ะบริการถูขี้ไคลว่าซั่นในความฝัน
อ่าอ่า โอ้โหฝันเนี่ยเจาะลึกมาก
บ่ ในความฝันน่ะบริการถูขี้ไคล
เออ
โอ้คือดีแท้
อันชั่วโมงหนึ่งน่ะ4ยูโรว่าซั่นว่าในความฝันน่ะ
เออสิบ่มีสี่แล้วบ่หั้นนี่
อืม
4ยูโรว่าซั่นเอ้าแล้ว4ยูโรบัดทีนี้อัน คันแปลเป็นเงินไทยเขาเจ้าละแปลให้น้องแหมแปล
เออ
เออ
เป็นเงินไทยน่ะ500เพิ่นว่า
โอ้
4ยูโรน่ะ
บ่แน่เดะเนาะ
เปลี่ยนเป็นเงินไทยน่ะ500เด้อว่าซั่น
ตัวใดเลยทีนี้ 55000
เขียนใส่นำกันโลดเป็นหยังสรุปไปโลดเลขฝันเออ
ฝันบ่
เออฝันเจ๊นง
จ้ะ จ้ะอันพี่โบเขียนก็ได้
ฝันจั่งตัวใดก็ฝันตีตัวใดอือ
ฝัน อัน
500
4 500เนาะแล้วก็450บ่
500
จ้ะ
แล้วก็เท่าใดคะ
450
450 450นี่มาจั่งใดเกาะ
450หนูก็จับใส่4ยูโรนั่นแหล้ว
โอ
โอ้้
ฝันเอาใส่นำกันโลดเนาะเพราะว่า
จ้า
FC สิได้เห็นนำ
บัดนี้ อั่น พอแล้วว่าบัดนี้
อืม
อั่น ยายนั่นน่ะเป็นพับ พับคือจั่งเราแต่งหน้าน่ะแหมจ้ะ อันนั้นล่ะเพิ่นเอา
ครับ
แป้งพับ
มาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วมาถู
อืม
อั่น ขี้ไคลคือกันใช้บริการคือกัน อั่นเป็นนั่นนะเป็นงานของคนอินเดียว่าซั้น
เออ
อืม
<coughs> ครับผม
โอ้ มันมีบริการแบบนี้นำบ่ น้องก็เลยไปบอกเขาเจ้า อั่น ยายยายว่าซั้น เจ้าน่ะบ่ต้องเฮ็ดดอกให้น้องเฮ็ดซะน้องอยากได้เงินน้องว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะ
อืม
ไปถูขี้ใคร
เออน้องไปถูขี้ไคลให้เขา
<laughs>
อยากได้เงิน4 ยูโรว่าซั้นในฝันนะ
โอ
เออ
้
นั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นฝันฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้งเลยเดะ
<laughs>
ครับผม
เออบ่แม่นสิได้เงินอยู่บ่ไปถูให้เขาเพื่อ
จ้าอันนี้
เออ
สิเอาเงินเนาะเออ
จ้า นั่นล่ะ
ฝันคักแน่
<laughs> บ่เคยฝันจักเที่ยแม่นบ่แบบนี้
จ้ะ บ่เคยฝันจักเที่ยจ้ะ
เออโอ้แต่บัดนี้บ่ตรงกับเลขลับดอกแต่ว่า
บ่ตรงกับเลขลับ
กันไว้เนาะเพื่อ 5บาท10บาทเพื่อผู้
จ้า
เผื่อ
ใดมัก
เผื่อใครชอบความฝันเจ๊นง
เออปฏิถูก
จ้าไปตัด
นะครับ
อยู่ผู้เดียว
สองตัวก็ได้5000จั่งซี้เนาะ
ไอ้ที่เรา
ค่ะ
500
ต่องวดกันไป68 69นี่ก็ยังเอาอยู่เนาะ
เอาอยู่จ้ะเอาบ่เอาใส่บ่
อย่าลืมนะครับ
มันก็มีในนี้แล้วบ่
68 มันมีอยู่นี่
หรือไปกลับไปดูในคลิปย้อนหลังก็ได้ว่ามีอยู่นะครับเรา
จ้า จ้า
ใส่
ลงอยู่
9868
ครับ
98
อันองค์ครูมาเจิมหัวให้แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันสดๆร้อนๆเลย
อืม
ครับ
ปู่จะรถท่วงหั้นเด้งัวเราน่ะ
อืม อืม
โอ้งัวอั่นเขาเจ้าน่ะนั่นเด้นั่นเด้อันนั้นงัวนม อันนี้งัวไทยขี้แก่นเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> มันมีจริงอยู่บ่ไทยขี้แก่นว่า
อยากหัวว่าอันงวดไทยขี้
เอ้า
ชื่อนี้แหละ
แก่นนี่ติ
มีจริงบ่ปู่จันมีจริงบ่จ้ะ
มี
โอ
งัวมาห้ามตัวน้อย
้
เขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดคันภาษาธรรมดา
กว่า งั วอีกัน งัวไทยนะมันตัวน้อย
อืม
มันตัวบ่ใหญ่
อื ม
นั่นล่ะ อันนี้ก็คือความฝันเนาะก็แปลเอาตั่ว4 ยูโรกับอั่น
ครับ
สมมุติแปลเป็นไทย แปลเป็นเงินไทยน่ะ500 บาทว่าซั้น
ครับผม โอ้ก็ถือว่า
จ้ะ
วันนี้ได้ทั้งความฝันได้ทั้งลับมุกดาหาร
จ้ะ
ชุดสามตัวเนาะเจ๊นงเนาะ
อั่น เว้าให้ลูกฟังลูกเลยว่าป๊าดแม่แม่คือฝันไปเที่ยวไกลแท้ว่าซั้นไปเที่ยวอินเดีย
อืม โอ้ฝันครับ เอาขอดูแนวทางหน่อยครับว่าเป็นตัวไหน
อืม
โอ
อื้อ
อ๋ออ๋อ
้ๆๆๆๆ
ตื่นเบิด <laughs> แมว
อ๋ออ๋อ โอ้ลูกสาวลูกสาว
คือเขากัดนะ
เออผู้บ่าวอะไร
จ้ะอันนี้เป็นเลขพี่สาวส่งมาเด้อจ้ะชุดสามตัว
ค่ะ
826 829
คือฝัน
ตัดด้วยนะครับให้ตัดด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลยจดไว้เนาะ
เนาะ
ตัดไว้นำแหน่
ค่ะเนาะ
ครับ
89 28 29 26จ้ะ
อืม ครับมันต้องตัดด้วยนะครับผม
ผู้ใดมัก
เดี๋ยวว่าไม่เข้าอีก
ก็ตามบ่มักก็ผ่านแล้วแต่ดวงเนาะเจ๊นงเนาะเป็นแนวทาง
แม่นค่ะ ค่ะ จ้ะ
มีเข้ามีหลุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเจ๊นงเนาะ
คัน
ค่ะ เป็นแนวทางงวดนี้งวดที่12
งวดที่12แล้วนะครับผมรับมุกดาหารนะครับ
จ้ะ ค่ะ
โอ้ถือว่าเดินดีอยู่นะ แม่นอยู่นะครับผมแต่ว่าบางทีมันก็ต้องสามตัวก็ต้องได้ตัดเนาะ
จ้า
อาจจะเป็น 89ก็ได้เป็น 82 ก็ได้อย่างนี้นะ
บางครั้งก็ไม่เข้าไม่เข้าทั้งหมด จ้า
ต้องตัดด้วย
ส่วนมากสิมาบน ตัดนำ
ครับผม
ตัดนำเด้อจั่งสิถูก งวดว่างหั้นก็พากันถิ้มเนาะ
ไม่ตัด
ว่าเลขตัวเก่าออกแล้วเพิ่นพากันถิ้มเบิด
โอ๊ย ถิ่มมันแล้ว
โอ้
จ้า
มันก็มาออกแต่ตัวเก่า
นะครับ เป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะ
เสียดายอืม
จ้าแคปไว้จดไว้โลด
ครับผมครับเอาขอบคุณเจ๊นงครับสำหรับแนวทางนะครับ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ค่ะหันมาทางพี้แหน่บัดนี้